คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
วิเคราะห์บอล4คู่เด็ดคืนนี้หลอติวบอลก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่หลอก็ได้จัดมานะครับ4คู่นะครับที่เป็นบอลยูโรป้าลีกนะครับที่จะมานะครับวิเคราะห์นะครับให้กับพี่ๆนะครับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับพบกับทางด้านยังบอยนะครับส่วนทางด้านคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเอเอสโรม่านะครับพบกับมิดทิแลนด์นะครับและคู่ที่3ก็เป็นทางด้านเรอัลเบติสนะครับพบกับ อูเทคนะครับและสำหรับนะครับคู่ที่4นะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านลาซิงเกงนะครับพบกับทางด้านบาเซิลนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันวิเคราะห์ที่คู่แรกเลยนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแอสตันวิลล่านะครับพบกับทางด้านยังบอยนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืน 45นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน line up นะครับ11ตัวจริงของทั้ง2ทีมกันนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงครับของเจ้าบ้านนะครับยังบอยนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-4-2 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านเอมิเลียโนนะครับและเซนเตอร์คู่วันนี้นะครับใช้เป็นทางด้านคอนซานครับที่ยืนคู่กับเปาตอเรสนะครับและหน้าเป้าในวันนี้นะครับจะยืนคู่กันนะเป็นทางด้านครับมอร์แกนโรเจอร์นะครับที่ยืนคู่กับออลลี่วัดกินนะครับที่ยืนข้างหน้าเป้าให้กับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับและส่วนนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านยังบอยนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับมาวินเคลเลอร์นะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นี้ครับเป็นทางด้านครับซานโดลอเปอร์นะครับที่ยืนคู่กับนะครับลอริสเบนิโตนะครับส่วนนะครับ3ตัวบนวันนี้ใช้เป็นทางด้านครับฟาสนางนะครับที่ยืนปีกขวานะปีกซ้ายเป็นทางด้านอารันเวอร์จิเนียนะครับกลางรุกนะครับวันนี้เป็นทางด้านชานเซสนะครับและหน้าเป้าในวันนี้ใช้เป็นทางด้านนะครับคิสเบเดนะครับที่ยืนข้างหน้าเป้าให้กับทางด้านยังบอยนะครับและส่วนนะครับทางด้านนะครับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับเดี๋ยวก็มาดูที่ทีมเจ้าบ้านนะคนแรกนะครับก็คือนะครับโอนานานะครับคนที่2ก็คือมิงนะครับส่วนทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านยังบอยนะครับคนแรกก็ทางด้านโจเอลมอนเตโลนะครับเฟอร์นันเดสนะครับจิโกวิชนะครับแอปบิมาคอลลี่นะครับและคนสุดท้ายนะเป็นทางด้านนะครับคอนเต้นะครับและทางด้านนะครับการมีส่วนร่วมนะครับในเกมรุกการทำประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์นะครับของทางด้านนะครับยูโรปาลีกนะครับของทางด้านเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่านะครับคนแรกก็คือนะครับแม็กกินนะครับทำประตูไปได้ที่2ประตูนะครับคนที่2ก็เป็นทางด้านเกนแซนนะครับทำประตูไปได้1นะครับบูเอนเดียนะครับทำประตูไปได้1นะครับและคนสุดท้ายก็เป็นทางด้านดอนเยลมาเลนะครับทำประตูนะครับไปได้1นะส่วนของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านยังบอยนะครับคนแรกนะครับโจเอลมอนเตโลนะครับก็ทำประตูไปได้2นะเฟอร์นันเดสนะทำแอสซิสต์นะครับไป2นะครับและคนที่3เป็นทางด้านนะครับฟานนังนะทำประตูไปได้1นะครับส่วนคนสุดท้ายเลยนะครับเป็นทางด้านครับลาเวโรสันนะครับที่ทำประตูนะครับไปได้1นะครับและคู่นี้นะครับสถิติการพบเจอกันนะครับก็พบปะกันเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับโดยนัดนี้นะครับเป็นทางด้านนะครับยังบอยนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่านะครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าไปนะครับที่ 3-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าวันนี้กันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับแอสตันวิลล่าครับใน 5 นัดหลังสุดครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้4นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1นะครับสถิติทั้งหมดครับก็เป็นปี 2025 ทั้งหมดเลยนะครับและนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านครับแอสตันวิลล่าครับบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับก็เอาชนะมานะครับที่2-1ครับและนัดรองลงมานะครับก็เปิดบ้านนะครับต้อนรับนะครับบอร์นมัธครับก็เอาชนะบอร์นมัธมาอีกนะครับที่4-0ครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการไปเยือนนะครับของทางด้านแอสตันวิลล่าก็ถือว่ายอดเยี่ยม very good เลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดรวดเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับแอสตันวิลล่าที่เปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธนะครับก็เอาชนะมานะครับที่4-0นะครับและนัดรองลงมานะครับก็เปิดบ้านต้อนรับนะครับมาคาบี้เทอาวีฟนะครับก็เอาชนะมานะครับที่2-0และก่อนหน้านี้ก็เปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้ก็เอาชนะแมนซิตี้นะครับที่1-0นะครับก็จะเห็นว่านะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของทางด้านแอสตันวิลล่าครับใน 5 นัดหลังสุดตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูของฝากฝั่งของผู้มาเยือนกันบ้างครับอย่างทางด้านยังบอยนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านยังบอยนะครับใน 5 นัดหลังสุดครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะไปได้2นะครับเสมอ2พ่ายแพ้ไป1นะครับและสถิติทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปีนะ2025 ทั้งหมดเลยนะครับและนัดล่าสุดครับยังบอยนะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับวินเตอร์ทูนะครับคู่นี้จบเกมนะครับยังบอยเจ้าบ้านครับก็ชนะมาครับที่5-0ครับและนัดรองลงมาครับก็เป็นทางด้านยังบอยครับบุกไปเยือนนะครับเซนกันเลนนะครับก็จบเกมนะครับยังบอยนะครับก็เอาชนะนะครับเซนกันเลนไปนะครับที่4-1นะครับและก่อนหน้านี้นะครับยังบอยก็มาสะดุดนะครับที่บุกไปเยือนนะครับ PAOK นะครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้าน PAOK ไปที่4-0นะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการไปเยือนของทางด้านยังบอยนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับก็ถือว่านะครับพอใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้2เสมอ1พ่ายแพ้ไป2ครับโดยนัดที่เสมอก็เสมอกับทางด้านครับกัสฮอปเปอร์นะครับที่3-3ครับส่วนนะครับนัดที่ชนะนะครับนัดล่าสุดเลยนะครับที่บุกไปเยือนครับเซนกันเลนครับที่4-1นะครับและนัดรองลงมาครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านครับ PAOK นะครับที่4-0นะครับและคู่นี้นะครับทางด้านเฮดนะครับเปิดมานะครับให้เลทนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านยังบอยนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่1คูณ2นะครับเปิดมานะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างแอสตันวิลล่าอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอคิดว่านะครับเจ้าบ้านนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับนะครับอย่างบอยนะครับพี่หลอคิดว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับเก็บ3แต้มไปได้นะครับแล้วก็ทำประตูนะครับอย่างยังบอยได้นะครับที่2-0นะครับและส่วนทางด้านนะครับคู่ที่2นะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับ AS โรบ้านะครับพบกับทางด้านมิดทิแลนด์นะครับสำหรับคู่นี้นะเป็นคู่พรีเมียมนะครับบทสรุปนะครับจะอยู่นะครับที่บ้านเขียวของพี่หล่อนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับบทสรุปของคู่พรีเมียมคู่นี้นะครับระหว่าง AS โรมากับมิดทิแลนด์ก็สามารถครับตามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ลายน้ำนะครับที่วิ่งนะครับอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมณตอนนี้นะครับก็สามารถนะครับ add กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเลอันเบติสนะครับพบกับทางด้านอูเทคนะครับและทำการแข่งขันกันครับในเวลาตี 3ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับสถิติการพบเจอกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับและสถิติในการพบปะกันครับคู่นี้นะครับระหว่างเลอันเบติสนะครับกับอูเทคครับไม่เคยพบปะกันเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านเรอันเบติสนะครับใน 5 นัดหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้3ครับเสมอ2นะครับสถิติทั้งหมดนะครับก็เป็นปีนะครับ 2025 ทั้งหมดเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเรอัลเบติสที่เปิดบ้านต้อนรับกิโลนานะครับคู่นี้จบเกมแล้วก็เสมอไปนะครับที่1-1นะครับและนัดรองลงมานะครับก็บุกไปเยือนนะครับบาเลนเซียนะครับก็เสมอกันนะครับที่1-1นะครับแต่3นัดก่อนหน้านี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็เอาชนะโอลิมปิกลียงนะครับที่2-0นะครับชนะมายอร์กานะครับที่3-0ครับและชนะนะครับแอตเลติโกปามานะครับที่7-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับในบ้านนะครับของทางด้านเรอัลเบติสนะครับก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับก็นัดล่าสุดนะครับเสมอกับทางด้านคิโลนานะครับที่1-1นะครับส่วน2นัดก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดีนะครับชนะโอลิมปิกลียงที่ 2-0นะครับชนะมายอร์กานะครับ3-0นะครับส่วนนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับอูเทคนะครับใน5นัดหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะได้2นะครับเสมอ2นัดพ่ายแพ้ไป1นะครับโดยนัดที่แพ้ก็นัดหลังสุดเลยนะครับแพ้ให้กับทางด้านนะครับอันมานะครับที่4-1นะครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านนะครับอูเทคนะครับบุกไปเยือนนะครับเทลสตาร์นะครับก็เสมอกันครับที่1-1นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับก็ทำได้ดีนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับนะครับ RFC อายักนะครับก็เฉือนเอาชนะมานะครับที่2-1นะครับส่วนทางด้านฟอร์มการไปเยือนนะครับของทางด้านนะครับอูเทคนะครับก็ถือว่าย่ำแย่มากเลยนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็เสมอไป1นะครับพ่ายแพ้นะไปถึง4นะครับโดยนัดที่เสมอกันนัดล่าสุดเลยนะครับเสมอกับทางด้านครับเทลสตาร์นะครับที่1-1นะครับส่วนนะครับ4นัดที่เหลือนะครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านอันมานะครับที่4-1แพ้ให้กับไฟบวกนะ2-0แพ้ให้กับเฟยนูนะครับที่3-2และนัดหลังสุดเลยก็แพ้ให้กับทางด้านนะครับเอสเคบาร์นะครับที่1-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับและสำหรับนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับเบติสนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านอาวาโลวัลเลนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์นะครับ2ตัวท้ายวันนี้นะครับเป็นทางด้านมาร์คบราตานะครับที่ยืนคู่กับนาธานนะครับและ3ตัวบนวันนี้เป็นทางด้านแอนโทนีนะครับที่ยืนปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับลิเกียเมนะครับและกลางรุกวันนี้ใช้เป็นทางด้านครับโลเซโซนะครับส่วนหน้าเป้าในวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางด้านนะครับคูโซนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงของทางด้านผู้มาเยือนอย่างอูเทคกันบ้างนะครับและ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างอูเทคนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบว่า4-3-3นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านบาคัตนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นี้นะครับเป็นทางด้านนะครับดิดเดนนะครับที่ยืนคู่กับนะครับเวียเกเวอร์นะครับและ3ตัวบนวันนี้เป็นทางด้านมิเกลนะครับโรดิเกนะครับที่ยืนปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับ แคทไลท์นะครับและหน้าเป้าในวันนี้เป็นทางด้านฮันเลอร์ครับที่ยิงคาหน้าเป้าให้กับทางด้านอูเทคนะครับและส่วนทางด้านนะครับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเรอัลเบติสนะครับคนแรกนะครับก็คือนะครับโลเซโลนะครับเฮกเตอร์เบลยินนะครับเปาโรเปสนะครับและคนสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านครับบากามูนะครับส่วนของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างอูเทคนะครับก็จะมีนะครับบาคัตนะครับนิคคลาสเวสเตอร์ลุนนะครับ ก็มีเพียงแค่ 2 คนเองเท่านั้นนะครับอย่างผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอูเทคนะครับส่วนทางด้านนะครับการมีส่วนร่วมนะครับในเกมรุกการทำประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์นะครับในศึกนะครับยูโรปาลีกนะครับทางด้านครับเจ้าบ้านครับเรอัลเบติสนะครับก็คือนะครับแอนโทนีนะครับทำประตูนะครับไปได้2นะครับแอสซิสต์ไป1นะครับบากัมบูนะครับทำประตูไปได้1แอสซิสต์ไป1นะครับมาร์คโลคานะครับแอสซิสต์ไป2นะครับและคนสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านนะครับเอสอัปเดตนะครับทำประตูนะครับไปได้1นะครับส่วนของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอูเทคนะครับก็มีเพียงแค่2ท่านเท่านั้นนะครับก็คือนะครับมิเกลนะครับโรดิเกสนะครับทำประตูไปได้1นะครับและคนสุดท้ายก็คือนะครับเอลคาลูอานี่นะครับแอสซิสต์ไป1นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านเฮดนะครับเปิดมานะครับแข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอูเทคนะครับแต่1คูณ2นะครับเปิดมานะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเรอัลเบติสนะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอคิดว่านะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะสถิติการพบเจอกันนะครับไม่เคยพบปะกันนะครับส่วนทางด้านครับฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับจะเป็นทางด้านนะครับเรอัลเบติสที่ทำได้ดีกว่านะครับและค่ำคืนนี้นะครับทางด้าน1คูณ2นะครับให้แข่งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านครับพี่หลอคิดว่าจบเกมนะครับเป็นทางด้านนะครับเรอัลเบติสเจ้าบ้านนะครับที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับและก็ทำประตูนะครับอย่างอูเทคไปได้นะครับที่2ประตูต่อ1นะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่4นะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านราซิ่งเกงพบกับทางด้านบาเซลนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3นะครับคู่นี้นะครับก็คือคู่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนะครับการวิเคราะห์ของวันนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับ line up 11 ตัวจริงของผู้เล่นของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับสำหรับนะครับ line up นะครับ11 ตัวจริงนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับราซิ่งเกงนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้นะครับก็จะใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับแวนคลอปนะครับที่ยืนนะครับเฝ้าเสาในครั้งนี้นะส่วนเซนเตอร์คู่วันนี้นะครับเป็นทางด้านนะครับมูจาอิดซาดีนะครับที่ยืนคู่กับแมตต์สมิธนะครับส่วน3ตัวบนวันนี้จะใช้เป็นทางด้านนะครับสติงเกอร์นะครับที่ยืนนะครับปีกขวานะครับและปีกซ้ายเป็นทางด้านยิลาซอนะครับส่วนนะครับกลางรุกวันนี้นะจะใช้เป็นทางด้านครับเฮอร์แมนนะครับและหน้าเป้านะครับเป็นทางด้านไฮยอนกยูโอนะครับที่ยืนค้าหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านนะครับราซิ่งเก่งนะครับและ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านบาเซลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านฮิตนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับและเซนเตอร์คู่นี้นะเป็นทางด้านครับ บาริชิตนะครับที่ยืนคู่กับดานิลุกนะครับและ3ตัวบนวันนี้นะครับเป็นทางด้านครับชันซาร่านะครับที่ยืนนะครับปีกขวานะครับและปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับเบนี่ตาโอเล่นะครับส่วนนะครับกลางรุกวันนี้นะครับเป็นทางด้านครับชาคิลีนะครับและหน้าเป้าวันนี้เป็นทางด้านนะครับบอสชินสกี้นะครับที่ยืนคณะเป้าให้กับทางด้านนะครับบาเซนนะครับและทางด้านนะครับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับก็มีเพียงนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างลาซิงเกงนะครับก็มีอยู่เพียงแค่2คนครับส่วนสำหรับนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับนี้มาครับไม่มีเลยนะครับก็ถือว่านะครับฟิตกันมาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับและผู้เล่นบาดเจ็บนะครับของทางด้านครับเจ้าบ้านครับคนแรกนะครับก็คือนะครับเอลอูอาดีนะครับคนนี้นะครับก็มีการบาดเจ็บที่ไหล่นะครับส่วนคนที่2นะครับก็เป็นทางด้านครับจุนยะ อิโตะนะครับก็มีอาการบาดเจ็บนะจากการกระแทกนะก็มีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นเองนะครับและสำหรับนะครับการมีส่วนร่วมนะครับในเกมรุกการทำประตูแล้วก็แอสซิสต์นะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับทางเจ้าบ้านครับราซิ่งเกงนะครับก็มีนะครับฮยอนกยูนะครับโอนะครับฮยอนกยูโอนะครับก็ทำประตูรับไปได้ 2 ประตูนะครับเฮแมนนะครับก็ทำประตูไปได้1นะครับแอสซิสต์ไป1นะครับคาเลซัสนะครับแอสซิสต์ไป2นะครับและคนสุดท้ายนะเป็นทางด้านยิลาซอนะครับทำประตูไปได้ที่1นะครับส่วนของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านบาเซิลนะครับคนแรกนะครับก็คือนะครับชาคิลีนะครับทำประตูไปได้3แอสซิสต์ไป1นะครับฉันซารานะครับก็ทำประตูนะครับไปได้1นะครับโอเตเล่นะครับก็ทำประตูนะครับไปได้1นะครับและคนสุดท้ายก็เป็นทางด้านแอลเบเนียอาฟิมนะครับทำประตูนะครับไปได้1นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับสถิติการพบเจอกันครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้กันบ้างนะครับและทางด้านนะครับสถิติการพบปะกันนะครับของคู่นี้นะครับก็พบปะกันเพียงแค่2นัดนะครับโดย2นัดนี้นะครับจะเสมอกันหมดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับราซิ่งเกงนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับบาเซิลนะครับก็เสมอกันไปนะครับที่0-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างราซิ่งเกงกันนะครับและฟอร์มการเล่นของทางด้านราซิ่งเกงนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้3นะครับเสมอ1พ่ายแพ้ไป1นะครับสถิติทั้งหมดครับก็เป็นปีนะ2025 ทั้งหมดเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านราซิ่งเกงเปิดบ้านต้อนรับนะครับมิเชเลนนะครับก็เป็นพ่ายแพ้ให้กับทางด้านมิเชเลนไปนะครับที่1-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็บุกไปเยือนนะครับทางด้านนะครับกาเก้นนะครับก็เสมอไปนะครับที่1-1ครับและก่อนหน้านี้นะครับก็บุกไปเยือนนะครับบราก้านะครับก็เอาชนะมานะครับที่4-3ครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของทางด้านราซิ่งเกงก็ถือว่าดู พอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2นะครับแพ้ไป1ครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับราซิ่งเกงที่เปิดบ้านต้อนรับนะครับเมเซเลนนะครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านเมเซเลนไปที่1-0นะครับและนัดก่อนหน้านี้นะครับก็เปิดบ้านต้อนรับนะครับอาดับ บิวดี้นะครับก็เอาชนะนะครับอาดับบิวดี้มาครับที่3-1นะครับส่วน2นัดก่อนหน้านี้ก็ทำได้แค่เสมอและเสมอกับนะครับเรียวลา ที่1-1นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านเรอัลเบติสนะครับที่0-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของผู้มาเยือนกันบ้างครับอย่างทางด้านบาเซิลนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับบาเซิลนะครับใน5นัดหลังสุดตรงนี้นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้เก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2พ่ายแพ้ไป1นะครับและนัดที่เสมอนะครับก็ และนัดที่พ่ายแพ้นะครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านลูกาโน่นะครับที่1-0นะครับและส่วนนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเยือนนะครับการฮอปเปอร์นะครับก็เสมอกันไปนะครับที่1-1นะครับและนัดที่ชนะก็ชนะทางด้านสเตอัวนะครับที่3-1นะครับและนัดหลังสุดเลยก็ชนะนะครับ FC ชูลิงครับที่2-0นะครับส่วนฟอร์มการไปเยือนนะครับของทางด้านบาเซิลนะครับใน5นัดหลังสุดก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1นะเสมอ2นะครับพ่ายแพ้ไป2นะครับ นัดชนะนะครับก็นัดหลังสุดเลยนะครับที่บุกไปเยือนนะครับเซอร์เวสนะครับที่เอาชนะมานะครับที่3-0นะครับ ส่วนนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านครับบาเซิลนะครับบุกไปเยือนครับกัสฮอปเปอร์นะครับก็เสมอกันไปนะครับที่1-1นะครับโดยนะครับเจ้าบ้านครับกัสฮอปเปอร์นะครับโดนใบแดงนะครับไป2ใบนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเซิลนะครับก็โดนใบแดงนะครับไป1ใบนะครับและนัดก่อนหน้านี้นะครับก็บุกไปเยือนนะครับอย่างทางด้านยังบอยนะครับก็ได้เสมอกับทางด้านยังบอยนะครับที่0-0นะครับโดยเจ้าบ้านยังบอยนะครับโดนใบแดงนะครับไป1ใบนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านเฮดนะครับเปิดมานะครับให้ rate นะครับออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่1คูณ2นะครับเปิดมานะครับให้แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านลาซิงเกรงนะครับและคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนะสถิติการพบเจอกันนะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับก็ออกมาที่สูสีกันนะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอคิดว่านะครับคู่นี้นะครับน่าจะจบนะครับที่เสมอกันนะครับที่ประตูนะครับ1-1นะครับก็แบ่งนะครับทีมละ1แต้มไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับและหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นนะครับแตกต่างจากพี่หลออย่างไรนะครับหรือคิดเห็นนะครับไม่ตรงกับพี่หลอนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับบทสรุปของวันนี้กันนะครับและบทสรุปนะครับของวันนี้นะครับคู่แรกนะที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับพบกับทางด้านยังบอยนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับที่เก็บ3แต้มไปนะครับแล้วก็ทำประตูนะครับอย่างยังบอยไปที่2-0นะครับส่วนทางด้านคู่ที่2นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน AS โรม่าพบกับมิดทิลแลนด์ครับสำหรับคู่นี้นะเป็นคู่พรีเมียมครับบทสรุปนะครับจะอยู่ที่บ้านหลังคาเขียวของพี่หลอนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับตามนะครับรายน้ำกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับสำหรับรายน้ำนะครับบ้านหลังคาเขียวของพี่หลอนะครับส่วนทางด้านคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับเรอันเบติสนะครับพบกับทางด้านอูเทคนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับเรอันเบติสนะครับที่เก็บ3แต้มไปนะครับแล้วก็นะครับทำประตูนะครับอย่างอูเทคได้นะครับที่2-1นะครับและสำหรับคู่ที่4คู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านลาซิงเกงนะครับพบกับทางด้านบาเซิลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจบเกมนะครับ90 นาทีนะครับน่าจะมีประตูที่เสมอกันนะครับที่1-1นะครับแล้วก็แบ่งนะครับทีมละ1แต้มไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับและสำหรับนะครับการวิเคราะห์นะครับทั้ง4คู่นี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับพี่ล้อนะครับก็ต้องขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับในการฟังคลิปวิเคราะห์นะครับในวันถัดไปของพี่หลอติวบอลด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่หลอนะครับก็ต้องนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ